ยุคใหม่ของการทำการค้าโลกไม่ทำก็ไม่ได้ เจอกีดกันทางการค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องอาศัยกระแสรักโลก เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นจุดยืนว่าเราทำธุรกิจเพื่อรักโลกแท้จริงนะครับ คือที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ทุกบริษัททั่วโลกจำเป็นต้องไปสู่แนวโน้มใหม่ของการที่จะยอมรับการทำการค้าระหว่างประเทศ ผมทราบดีครับว่าทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีมานานแล้วครับว่าต่อไปนี้จะต้องลดโลกร้อนนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ต้องเป็นศูนย์นะเรือนกระจกต้องหายไปประเทศไหนที่ตอนนี้ปล่อยก๊าซอะไรมาเยอะๆก็ต้องกลับมาแก้ไขตัวเองแม้แต่บริษัทอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ในแง่ของบริษัทเองถ้าไม่ทำมันก็จะเจอมาตรฐานและมาตรการในการกีดกันทางการค้าในรูปแบบใหม่อย่างชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับและนั่นนะครับก็ทำให้แบบบริษัทชั้นนำยักษ์ใหญ่บ้านเราเนี่ยนะครับแน่นอนครับเขามีกำลังทรัพย์มีเงินเยอะก็ต้องรีบทำนะฮะอย่างเช่นบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่แล้วก็ปตท.รวมถึงบริษัท ไออาร์พีซี เนี่ยนะครับโอ้สามบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะหนึ่งเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับทางด้านของธุรกิจเครื่องดื่มชั้นนำของบ้านเราเช่นบุญรอดบริวเวอรี่ส่วนปตท.ก็เป็นเบอร์หนึ่งทางด้านพลังงานบ้านเรา ไออาร์พีซี ก็เป็นบริษัทในเครือของกลุ่มพลังงานปตท.เนี่ยนะครับสามบริษัทเนี่ยจับมือนะฮะลงนามความร่วมมือพัฒนานวัตกรรมต่อยอดวัสดุเหลือใช้ที่เกิดขึ้นจากการผลิตของแต่ละบริษัทนะครับแล้วเอาไปสร้างเป็นผลิตภัณฑ์หมุนเวียนที่เรียกกันว่า returnable equipment นะครับตามหลักเลยฮะเศรษฐกิจหมุนเวียนที่เรียกว่า circular economy นะฮะนั้น3บริษัทเนี่ยก็มีระดับเบอร์หนึ่งของทั้ง3บริษัทเนี่ยมานั่งแถลงเลยนะครับมีคุณปิติพิรมภักดีกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะครับเขาบอกว่ามันเป็นแนวคิดและทุกวันนี้ก็เป็นหลักการของทางด้านค่ายบุญรอดบริวเวอรี่ด้วยนะครับว่าต้องการที่จะทำธุรกิจบนความยั่งยืน ไม่พอนะก็คือจะมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าด้วยนะครับเพื่ออะไรครับเพราะบุญรอดบริวเวอรี่ก็มีแนวคิดก็คือว่าองค์กรชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมต้องมีความสุขร่วมกันอย่างยั่งยืนคืออยู่ร่วมกันได้นะฮะอย่างที่เราได้ยินครับเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันต้องไปด้วยกันได้ในยุคนี้นะครับบุญรอดเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานี่นะครับเขาก็ทำหลายอย่างที่เขาพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาทำอย่างนี้จริงนะฮะเอาเสื้อยูนิฟอร์มของพนักงานเนี่ยทำจากผ้าที่ผลิตจากขวดพลาสติกที่เรียกว่าขวดเพชร PET อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีการแยกขยะใช้พลังงานทดแทนเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มีโครงการที่ทำกับชุมชนแล้วก็สังคมอีกหลายโครงการเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยกลุ่มบุญรอดบริวเวอรี่เนี่ยทำงานกับแบรนด์แฟชั่นของไทย นะฮะที่เป็นที่โด่งดังในวงการแฟชั่นทั่วโลกอย่างที่มีชื่อว่าพิพัชราดีไซน์กระเป๋ารุ่นพิเศษที่ทำจาก upcycling ขวดพลาสติกเพชร 100% เนี่ยนะอันนี้ค่ายบุญรอดก็ทำนะครับทีนี้สิ่งที่เข้ามาร่วมมือกับปตท.กับ ไออาร์พีซี กับทางด้านของบุญรอดด้วยนี่นะครับหรือว่าบุญรอดบริวเวอรี่เนี่ยเขาเชื่ออย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความชำนาญเทคโนโลยีที่ทันสมัยของทั้ง3บริษัทเนี่ยนะครับจะสามารถพัฒนาและสร้างนวัตกรรมจากวัสดุที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ฟังจากบุญรอดบริวเวอรี่ก็มาดูคุณประสงค์อินทรหนองไผ่รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารกลยุทธ์กลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายหรือว่าปตท.นั่นเองนะครับปตท.นี่เขาชัด เพราะเขาอยู่กับพลังงานเขาก็ประกาศชัดเจนครับว่าเขาต้องการรักษาความมั่นคงทางพลังงานเนี่ยคู่กับการดูแลอะไรฮะ3อย่างครับสังคมชุมชนสิ่งแวดล้อมแล้วเขาก็ประกาศชัดในฐานะเป็นพันธกิจองค์กรของเขาด้วยว่าต้องการที่อยากจะมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เรียกว่า net zero emission นะครับภายในปีไหน 2593 นะครับชัดเจนเลยนะฮะส่วนหนึ่งก็เพราะอะไรแนวคิด circular economy เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับอะไรสามารถเอากลับมาทำใหม่ได้ก็เป็นการประหยัดต้นทุนและก็ลดโลกร้อนด้วยนะครับทีนี้ความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยกลุ่มปตท.เขามี องค์กรหน่วยงานที่เรียกว่า PRISM ย่อมาจากอะไรทราบไหมฮะ Petrochemical and Refining Integrated Synergy Management คือหลักการบริหาร PRISM ของกลุ่มปตท.ครับเอามาทำอะไรทราบไหมฮะเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือระหว่างบริษัทในกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย เพื่ออะไรทราบไหมฮะเขาต้องการดันให้เกิดการมีองค์ความรู้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญและก็ทรัพยากรจาก3หน่วยงานนี่แหละเอาวัสดุที่เหลือใช้ที่เกิดขึ้นในกระบวนการการผลิตเนี่ยนะครับมาต่อยอดและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถกลับไปใช้ใหม่ได้นี่ของปตท.ไอ้อีกบริษัทนึงเนี่ยคุณกฤษอิ่มแสงประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ ไออาร์พีซี เนี่ยนะครับบอกเลยว่า ไออาร์พีซี ก็มีวิสัยทัศน์เหมือนกับบริษัทแม่นะครับก็คือต้องการจะสร้างนวัตกรรมโดยการใช้วัสดุและพลังงานที่ลงตัวนะครับเพื่ออะไรฮะสร้างนวัตกรรมเกิดการเติบโตและดูแลสังคมชุมชนสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นของ ไออาร์พีซี เนี่ยนะฮะ เขาเอาสิ่งที่เรียกกันว่าทำเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ Polymax คือสร้างผลิตภัณฑ์จากหลากหลายในกลุ่มรีไซเคิลและพลาสติกที่มีพืชเป็นส่วนผสมตามหลักแนวคิด Bio-Base แตกต่างนะฮะและความร่วมมือกับ3บริษัทในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติตามโมเดลเศรษฐกิจเรียกว่า BCG นะครับแล้วก็ ไออาร์พีซี เขายังร่วมผลักดันสร้างสมดุลและความยั่งยืนที่เรียกว่าโมเดล ESG ตั้งเป้าหมายกำหนดแนวทางขององค์กรนะเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนอันนี้เขาเรียกว่า carbon neutrality เนี่ยครับภายในปี 2593 และก็ลดปัญหาและก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2603 นี่เป็นตัวอย่างของ3บริษัทยักษ์ใหญ่ในแต่ละอุตสาหกรรมที่เขาวันนี้เดินหน้าไปสู่ การช่วยกันดูแลโลก